ใครที่ประกอบกรงน้องหมาน้องแมวนะครับ ประกอบแล้วใส่ฝาปิดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการประกอบกันนะครับ อ่าตอนเราสั่งมานะครับ ในแพ็คเวลาเราแกะออกมาก็จะมีน็อตตัวผู้ตัวเมียนะครับ แล้วก็มีฝาปิดนะครับ มี <coughs> ตะแกรงรองนะครับ แล้วก็มีฝานะครับ ส่วนด้านล่างกับ ส่วนด้านบนนะครับ ถ้าด้านบนมันก็จะมี มือหูหิ้วอย่างนี้นะครับ ทีนี้ให้เรา ทำการนะครับ ประกอบเข้าไป นี่ลักษณะนี้นะครับปึ๊บนะครับ ก่อนจะใส่น็อตนะครับ ให้เราใส่ฝาปิดเข้าไปก่อนที่จะใส่น็อตนะครับ ฝาปิดเราจะอยู่ฝั่งนี้ก็ได้ ตรงนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับ เห็นไหม เนี่ยครับ เราจะบีบปุ๊บแล้วก็เปิดปิดนะครับ หรือใครจะเอาไว้ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ซ้ายขวาแล้วแต่สะดวกนะครับอ่ะ <coughs> มันจะมีรูอยู่ เสียบเข้าไปเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับ เราเสียบรูเข้าไปตรงแล้ว ทีนี้เราจะทำการร้อยน็อตนะครับ โอเค ยึดน็อตเรียบร้อยนะครับ น็อตมันก็จะ ล็อกอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ฝาเราก็จะสามารถ เปิดปิดได้แล้วนะครับ เราอย่าไปประกอบก่อนแล้วเอาฝาใส่ทีหลังนะ มันจะใส่ไม่เข้านะครับ ต้องใส่ฝาก่อนนะครับ เทคนิคก็คือใส่ฝาก่อนแล้วค่อยยึดน็อตนะครับ จากนั้นนะครับ ตัวรองตรงนี้ เราค่อยใส่ทีหลังก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ถอดออกล้างความสะอาดได้นะครับ อ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ครับ วิธี ประกอบกรงน้องหมาน้องแมวนะครับ เวลาเราล็อกนะครับ เราก็ปล่อยให้มัน ให้มันดีดขึ้นมา เข้าล็อกทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ บางทีแบบเราเราเราไม่เข้าล็อกเนี้ย เรานึกว่าปิดแล้วนะครับ น้องสามารถดันออกมาได้ครับ นี่นะครับ เราต้อง ประกอบแล้วก็ต้องดูนิดนึงนะครับ ว่าเอ้ยเหล็กมันโผล่มาที่ล็อกทั้งข้างบนข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ